สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ สาหร่ายพวงองุ่นว่าซ่านพี่น้องจ๋า สาหร่ายพวงองุ่นยายนางก็เคยเอามาสู่พ่อแม่พี่น้องหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเที่ยวนี้ก็เอามาสู่พ่อแม่พี่น้องอีกเนาะมาพี่น้องจ๋ามากินนำกัน แต่ก่อนจะกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ยายนางแหน่เด้อจะเด้อขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆค่ะ มาจ้ามาจ้าพี่น้องจ๋ามากินนำกัน สาหร่ายพวงองุ่นว่าซ่า จิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องจ๋าอันที่สีแดงๆพี่น้องก็บ่ต้องแปลกใจเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเป็น มะเขือเทศเอามา โรยกับยายนางก็สิกินนำนั่นล่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ให้มันมีสีสันขึ้นนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เที่ยวนี้น้ำจิ้มแซ่บนะดูพี่น้องจ๋า จุ่มนิดเดียวก็จัดจานแล้วเข้มข้นพี่น้องจ๋า พวกนี้รู้สึกว่าสีงามกว่าหมู่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ส่วนใหญ่กับ เพิ่นบ่ค่อยรู้บ่เคยกินเนาะพี่น้องจ๋า มันหาซื้อยากพี่น้องจ๋า ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งว่าเป็นหยังพี่น้องคือ บ่ได้เคยกินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันหาซื้อยาก อันนี้ยายนางซื้อร้านที่เพิ่นขายพวก ของทะเลที่มันมีปลาแซลมอนอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า จุ่มลงไป ราคาก็บ่แพงเด้พี่น้องจ๋านี่กล่องที่ยายนางซื้อมาเนี่ย ทั้งเบิดนี่100กล่องละ100พี่น้องจ๋า พวงบักใหญ่ พวงนี้พวงใหญ่พี่น้องจ๋า จุ่มลงไป บางกล่องก็มีแต่พวงน้อยๆ พี่น้องจ๋า นี่ยังดีนี่มันสลับกัน คละคลุกเคล้ากันมานี่ คละกันบ่แม่นคลุกเคล้า แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า เคยซื้อมาลองกินแล้วบ่น้อพี่น้องจ๋า ยายนางกินเทื่อที่สามแล้วจ้ะพี่น้อง เทื่อนี้เทื่อที่สามแล้วพี่น้องจ๋า จุ่มลงไป น้ำจิ้มมันก็อมเปรี้ยวอมหวานหน่อยหนึ่งพี่น้องจ๋า มันบ่เปรี้ยวแป๊ด ถ้าเปรี้ยวแป๊ดนี่ยายนางบ่ไหว กินบ่ได้ มันกินบ่ได้ บ่ชอบเนาะ เบิดแล้วเนาะพี่น้องจ๋า กะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางแหน่เด้อ จะได้ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็คอยมาให้กำลังใจกันเสมอมาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ